ค่ะกกต.ก็เตรียมประชุมด่วนวันพรุ่งนี้เลยนะคะเพื่อชี้แจงแนวปฏิบัติตามระเบียบกกต. 180 วันเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะระหว่างจังหวัดและส่วนกลางค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรุ่งนี้ค่ะนายแสวงบุญมีเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเรียกประชุมผอ.กกต.จังหวัดทั่วประเทศผ่านระบบซูมนะคะซึ่งจะมีการชี้แจงเพื่อให้กกต.จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยรับทราบแนวทางปฏิบัติและชี้แจงพรรคการเมืองให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเรื่องการติดป้ายการร่วมงานประเพณีงานศพค่ะว่าสิ่งไหนทำได้หรือไม่ได้จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเลขาธิการกกต.ได้ให้สัมภาษณ์แต่ก็ยังมีข้อข้องใจแล้วก็ยังไม่ตรงกันในเรื่องของการปฏิบัติระหว่างกกต.กลางและกกต.จังหวัดจึงจะประชุมเพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจนประกอบกับก่อนหน้านี้มีเสียงสะท้อนจากนักการเมืองแล้วก็สสนะคะที่วิพากษ์วิจารณ์ว่ากกต.จังหวัดในแต่ละจังหวัดเนี่ยให้คำชี้แจงต่อสสปรากฏว่าไม่ตรงกับสส ไม่ตรงกับในส่วนของกกต.ส่วนกลางค่ะ